สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราโดนท้ามานะคะจากหลาย channel เลยก็มี channel แอนวรัญญานะคะ แล้วก็ channel มู Every Time แล้วก็มิงมิงนะคะ แล้วก็ แอมหงนะคะ หรือว่าน้องหงรวมกันเป็น4 channel ให้มาปิดตาทำสไลม์ภายใน 2 นาทีนะคะ โอเคก็ให้แม่เป็นตากล้องให้แล้วก็ช่วยจับเวลาให้นะคะ อุปกรณ์ก็เนี่ยมีประมาณนี้แหละ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย
รับคำท้ามา2 นาทีใช่ไหมคะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะ2 นาทีเห็นหรือเปล่าเอ่ย โอเค2 นาทีนะคะ จะเริ่มหรือยังคะ ถ้าเริ่มก็จะได้กดปุ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกเลยว่าเริ่ม
ได้ เดี๋ยวถ้ากดแล้วจะบอกว่าเริ่มนะคะ
ค่ะ
นี่ เริ่มค่ะ
ก็เราจะไม่พูดอะไรมากนะคะ เพราะกลัวจะไม่ทันนะ นี่นะคะ กาวใส่ไปแล้วใช่ไหม ฝาก็ไม่ต้องปิดนะคะ นี่ค่ะ สบู่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ โลชั่นค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้สไลม์แล้ว โอเค แล้วก็ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ใส่ ใส่สีค่ะ สีนี่ สีอะไรคะ อ๋อ วันนี้มีธีมเป็นคริสต์มาสนะคะ อู้ เสียงแบบไอ้นั่นเลยอะ ต่อไปกลิ่นนะคะ กลิ่น นี่ โอเค ต่อไปกากเพชรค่ะ อันนี้ เยอะไปหรือเปล่า
อันนี้เหลือ56 นาทีวินาที
ฮะ โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยว อันนี้ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวต้องคนก่อนค่ะ มีสีอะไรคะเนี่ย
แดงแจ๋เลยค่ะ
โอ้ย อย่าพูดสิ
เอา
อันนี้ เอ้ย มันเป็นตัวยังเนี่ย
ตอนนี้เหลือ30 วิค่ะ
ตายตายตาย เอ้ย มันเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วความรู้สึก เดี๋ยวนะ ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ยังเนี่ย
เหลือ7 วิ
เอ้ย เดี๋ยว
6 5 4 3 2 1
เอ้ย ได้แล้วนี่ไง
<laughs>
ได้ยัง โอ้ เละเทะไปหมด
แดงแจ๋เลย <laughs> แล้วไหน
นี่ไง
สีเขียวล่ะคริสต์มาสอ่ะ
แล้วกากเพชรล่ะ ใส่สีอะไรลงไปอ่ะ
ลืมใส่
จริงเหรอ
ใส่ป่ะ
ใส่ อ๋อนี่ไงสีชมพูอ๋อนี่มันใส่อยู่เดี๋ยวเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะตอนนี้เริ่มได้แล้วค่ะนี่ยังไงล่ะเก่ง นี่ เดี๋ยวนะคะขอแก้ก่อน
เอาตกแต่งตกแต่ง จะเปิดร้านขายได้ไหมเนี่ยโหแดงแจ๋เลย
เป็นสไลม์คริสต์มาสค่ะคริสต์มาสก็มีสีแดง นี่ค่ะยืดด้วยเห็นไหม
พอใจหรือเปล่าผลงาน ฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะ นี่ <laughs> สไลม์อะไรเนี่ย ยังกะเลือด
ติดมือป่ะ
เดี๋ยวค่ะมันต้องนวดก่อนค่ะ เห็นไหม มันก็พอได้
ถือว่าสำเร็จหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ย
จึกจึกจึกสิ
นี่ค่ะ
โอ้เสียงนี้เสียงที่ฟินเหลือเกิน
มีเสียงด้วย เดี๋ยวขอ
อ้าวเพิ่มเพิ่มตกแต่ง ให้เข้าที่
มันต้องนวดนะคะเพื่อให้แม่ติดกัน โหมือแบบเลือดเลยอ่ะ
อือหือ
นี
คริส่ต์มาส
ถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็เขามีกฎว่าให้ท้าต่อ2 channel นะคะ channel แรกที่เราจะท้าก็คือจิรัชยาคงแก้วนะคะหรือว่าแจมนั่นเองแล้วก็ channel ที่2มามี่กิลลี่พิงนะคะก็อย่าลืมรับคำท้ากันด้วยนะ2 channel นี้ทำให้ได้แบบอย่างนี้นะคะสวยงาม <laughs> เป็นไง มาดูดิจิ้มจิ้มเอามาใกล้ๆมา
โอ้โห เหลวเชียว
ไม่เหลว นี่
โรตี
ยืดด้วย โอเคก็วันนี้นะคะได้รับคำท้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไม่มีมือแล้วคอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่เป็นไงล่ะผลงานที่นวดเสร็จแล้วมาฟังเสียงจิ้มใกล้ๆมา ถือว่าผ่านถือว่าผ่านใช่ไหม <laughs> ดูนี่ความยืด อย่างกะเลือด
ชาชัก
ดู
ชาชัก
อย่างกะเลือดเลย
แดงแจ๋เลยโอ้โห โรตีโรตี แปะลงไปให้มันกระจายเป็นแผ่น
<laughs> นี่โอเค